แอดเพลินสปอร์ตฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ NEC Red Rocket ตัดเพียวออกจากการแข่งขันรายการถ้วยจักรพรรดิจักรพรรดินีรอแอดโอ้โห ประโยคนี้มีคนถามแอดมาเยอะเลยนะคะ ก่อนที่ NEC จะตกรอบซะอีก ทุกคนคะ ตอนนี้เพียวอัจฉราพรคงยศกำลังบินไปแข่งขันอีกรายการหนึ่ง ซึ่งเป็นรายการที่สำคัญนะคะ การแข่งขันถ้วยถามว่าสำคัญกับ NEC ไหมก็สำคัญอยู่แล้วแหละ แต่มันมีการแข่งขันพ่วงกันค่ะ 2 รายการติดต่อกัน ดังนั้น เราก็ต้องเลือกผู้เล่นนะคะ ไปแข่งขันในรายการถ้วยจักรพรรดินี แล้วก็ใช้ผู้เล่นชุดหลักต้องพูดว่าชุดหลักของ NEC Red Rocket มาแข่งขันรายการวอลเลย์บอลสโมสรโลกวอลเลย์บอลคลับเวิลด์แชมป์นะคะ หลายๆคนอาจจะลืมไปแล้วเนี่ยแหละค่ะ แอดเลยมาเตือนความจำว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่สนุกมากๆ เราจะเริ่มการแข่งขันวันพรุ่งนี้นะคะ วันอังคารที่ 17 ธันวาคม 2567 การแข่งขันรายการนี้มีทีมไหนเข้าร่วมการแข่งขันบ้าง ฟังดีๆนะทุกคน แบ่งเป็น 2 กลุ่มค่ะ กลุ่ม A Minus จากบราซิลค่ะ ทีมที่ 2 ค่ะ เวโรวอลเล่ทีมของอีโกนูค่ะ ทีมที่ 3 เทียนจินจากจีนค่ะ ทีมที่ 4 ทีมซามาเรกจากอียิปต์ค่ะทุกคน กลุ่ม B ค่ะ อันนี้หนักหนักมาก ทีมแรกอีโมโฮ จากอิตาลีกาบีมาหมดค่ะ ทีมที่ 2 เดนทิลจากบราซิลค่ะ ทีมที่ 3 LP Bank นินบินจากเวียดนามค่ะ และทีมที่ 4 NEC Red Rocket จากญี่ปุ่นค่ะ ทีมทั้งหมดนี้ได้มายังไงนะคะ เป็นทีมแชมป์และรองแชมป์จาก CAV Women Volleyball Champion League CEV คือสมาพันธ์วอลเลย์บอลทางฝั่งยุโรปค่ะ แล้วก็ทีมแชมป์และรองแชมป์จาก CSV Women Volleyball South America Club CSV ก็คือมาจากฝั่งอเมริกาใต้นะคะ และแชมป์รองแชมป์จาก AVC Women Volleyball Asian Club ค่ะทุกคนก็คือมาจากทางฝั่งเราสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียนะคะ แล้วก็แชมป์ของ CAVB นั่นก็คือแชมป์ทางฝั่งแอฟริกาค่ะ จาก CEV จากยุโรปนะคะ ทีมแชมป์และรองแชมป์ก็คือ Imoco แล้วก็เวโรค่ะ จาก CSV นะคะ ทางฝั่งอเมริกาใต้ แชมป์ก็คือไมนัสรองแชมป์ก็คือเดนทิลค่ะ จาก AVC ทางฝั่งเอเชียของเรานะคะ แชมป์ก็คือ NEC รองแชมป์ก็คือ LP Bank นินบินเหงียนทีบิสเวียนค่ะ และ CAVB นะคะ จากแอฟริกาใต้ก็คือสมาเล็กทางฝั่งอียิปต์ค่ะ เจ้าภาพของรายการนี้นะคะ ทุกทีมจะต้องบินไปที่ประเทศจีนกติกาการแข่งขันรายการนี้นะคะ
ค่ะ
จะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่ม A และกลุ่ม B นะคะ กลุ่มละ 4 ทีม แข่งแบบพบกันหมดนะคะ ดังนั้นในรอบแรกเนี่ย แต่ละทีมจะแข่งทั้งหมด 3 แมตช์การแข่งขันค่ะ และเอาอันดับที่ดีที่สุด 2 ทีมแรกของแต่ละกลุ่ม เข้าไปสู่รอบ semi-final 2 อันดับแรกของกลุ่ม A และกลุ่ม B เข้าไปสู่รอบ semi-final อันดับ 1 ของกลุ่ม A จะไขว้ไปแข่งอันดับ 2 ของกลุ่ม B อันดับ 1 ของกลุ่ม B จะไขว้ไปแข่งกับอันดับ 2 ของกลุ่ม A หลังจากนั้นก็เข้าสู่รอบ final ค่ะ ทีมที่แพ้จาก semi-final ก็มาแข่งขันชิงเหรียญทองแดงนะคะ แล้วก็ทีมที่ชนะมาแข่งขันชิงแชมป์สโมสรโลกปี 2024 ค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลหลายท่านก็เสียดายนะคะทุกคนที่เอเชียของเราเนี่ยมาอยู่กลุ่มเดียวกันนึกออกปะคือที่จริงมันอาจจะต้องอยู่ต่างกลุ่มกันบ้างนะคะ และประเด็นอยู่กลุ่มที่หนักด้วยก็คืออยู่กลุ่ม B LP Bank นินบินเจอกับ NEC Rocket ในวันแรกเลยนะ NEC Red Rocket ก็คือน่าจะที่สุดอยู่แล้วอ่ะมาเจอ LP Bank นินบินถามว่าเวียดนามมีโอกาสที่จะชนะ NEC Red Rocket ในวันแรกไหม วันที่ 17 วันพรุ่งนี้เลยนะคะ เอเชียแข่งกับเอเชียบ่าย3 โมง 15 นาฬิกาตรงนะคะทุกคน โอกาสในการชนะเนี่ย ก็น่าจะแนวโน้มไปให้ NEC Red Rocket ของเพียวจราพรคงยศด้วย คือ NEC Red Rocket รอบนี้เพียวลงนะคะ ในการแข่งขันสโมสรรอบที่แล้วเพียวไม่ได้ลงนะคะ ที่แข่งขันที่โคราชเนี่ย แต่โค้ชก็ให้เพียวมาแข่งขันในรายการสโมสรโลกเลยบินไปกับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นวาดะคือตัวหลักอะค่ะทุกคนก็คือมาแข่งขันรายการสโมสรโลก ดังนั้นก็ตอบคำถามที่แฟนๆบอกว่าเพียวถูกตัดจากรายการถ้วยจักรพรรดิหรอทำไมถ้วยจักรพรรดิ NEC ไม่ได้ส่งชุดหลักไม่ได้แบบโอ๊ยทำไมไม่จริงจังกับรายการนี้เลย มันก็ต้องมีการแข่งขันพ่วงกัน 2 อันนะคะ ก็ต้องแบ่งนักกีฬากันไปค่ะเยนทีบิสเตียนมาแน่นะคะ เฟิร์นวริศลาศรีทาเลิศมาแน่อยู่ทีมเวียดนามนะคะ เฟิร์นมาแข่งกับเพียวแน่นอนค่ะทุกคน ก็มีเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่า NEC ก็ได้เข้ามาแข่งขันในรายการนี้นะคะ ครั้งแรกในปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นแค่ LP Bank นินบินจากทางฝั่งเวียดนามนะคะ ครั้งนี้ก็มีแนวโน้มที่เอเชียจะสู้กับเขาได้ มากกว่าเดิมต้องพูดอย่างนี้ละกัน เพราะว่าอย่าง LP Bank นินบินแข่งรอบที่แล้ว เหมือนเวียดนามจะมาในนาม Sport Center One ด้วยนะคะ ครั้งนี้ NEC ส่งเข้าประกวดด้วยแอดก็รู้สึกได้ว่า โอกาสที่เอเชียจะออกสู่สายตาชาวโลกเนี่ยมันก็มีมากขึ้น ก็ทำให้เขารู้ไปเลยว่าเอ้ยเอเชียเราก็ไม่ได้แบบ อาจจะไม่ได้ตกรอบในรอบแรกก็ได้ NEC อาจจะเข้าไปสู่รอบ semi-final ก็ได้ หรือ NEC อาจจะเข้าไปชิงในรอบ final ก็เป็นได้นะคะทางนี้ทางนั้นไม่ว่าจะ LP Bank นินบินทางฝั่งเวียดนามหรือ NEC Red Rocket ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยแฟนๆและบอลไทยเนี่ยก็ต้องดีใจไปกับทั้ง2ทีมนี้ด้วยนะคะแล้วก็สนับสนุนเชียร์2ทีมนี้ของตัวแทนทวีปเอเชียของเราด้วยนะโดยการแข่งขันในวันที่17นะคะคือแข่งขันต่อเนื่องเลยนะทุกคน17 18 19 20 21 22 แข่งขันแบบไม่มีพักนะคะ17 18 19 20 แล้วถ้าใครผ่านเข้าก็ไปสู่วันที่21และ22ด้วยเลยนะคะในวันที่17วันพรุ่งนี้เนี่ยวันอังคารที่17นะคะจะเริ่มแข่งขันในทีมไมนัสค่ะจะเจอกับเวโร 8 โมงเช้าเลยนะแล้วก็อีโมโค กาบี้เนี่ยจะเจอกับเดนทิล 11 โมงครึ่งนะคะ และ NEC Red Rocket จะเจอกับ LP Bank นินบินเนี่ยบ่าย3โมง 15 นาฬิกา และปิดท้ายด้วยเทียนจินนะคะ กับสมาเล็ก6โมงครึ่งวันพรุ่งนี้นะ วันที่ 18 บอกคร่าวๆแล้วกัน วันที่ 18 ค่ะ LP Bank นินบิน เวียดนามเหงียนทีบิสเวียน เจออีโมโคเจอกาบี้ค่ะ8โมงสมาเล็กเจอไมนัส 11โมงครึ่งนะคะ NEC Red Rocket เจอกับเดนทิลบ่าย3นะคะ และเทียนจินเจอกับเวโร6โมงครึ่งต่อจากนั้น 19 ค่ะ LP Bank นินบินเจอกับเดนทิลค่ะบ่าย2เวโรเจอกับสมาเล็กนะคะ6โมงครึ่งวันที่ 20 NEC Red Rocket เจอกับกาบี้เจอกับอิโมโคค่ะเพียวเจอกาบี้ละเทียนจินค่ะเจอกับไมนัส6โมงครึ่งหลังจากนั้นก็ 21 22 คือเข้ารอบ semi-final และ final ต่อไปค่ะค่ะทุกคนเห็นปะแอดบอกแล้วว่าไม่นานเกินรอ และแอดก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ลืมไปแล้ว สุดท้ายมันมาแป๊บเดียวเองนะคะ กับรายการสโมสรโลกรายการใหญ่ที่อยู่ในฐาน FIVB รองรับนะคะทุกคน ดังนั้นเรามาเชียร์เอเชียของเรา เรามาเชียร์ตัวแทนจากทวีปเรา ทั้งเวียดนาม LP Bank นินบินของเงียนทีบิสเตียนและมีเฟอร์ริสลาสีทาเลอร์สาวไทยของเราด้วย และเชียร์ NEC Red Rocket ที่มีเพียวชราพรคงยศสาวไทยของเราอยู่ด้วย เห็นปะสาวไทยอ่ะคือไปอยู่ในทุกการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์เลยนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้รู้ว่าสาวไทยนี่มันก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะ ก็ตะลุยไปอยู่ในทั่วโลกในการแข่งขันทั่วโลกในการแข่งขันระดับโลกในการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์ระดับโลกเนี่ย ทำให้ออกสู่สายตาชาวโลกได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ทวีปเอเชียของเราเนี่ยมันดูวิ่งอย่างต่อเนื่องพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ NEC Red Rocket และ LP Bank นิมินด้วย ในการแข่งขันเริ่มวันพรุ่งนี้ 17 ธันวาคมถึง 22 ธันวาคมนะคะทุกคนห้ามพลาดนะอ่ะทุกคน เฮ้ยรู้สึกอย่างไร ดันมาอยู่ทีมเดียวกันอีกอะดันมาอยู่กลุ่มเดียวกันอีกเอเชียของเราเนี่ย แล้วก็แข่งกันนัดแรกอีกนะคะ คิดว่าถามก่อนการแข่งขันเลย คิดว่านะ คิดว่าปีเนี้ย ใครจะได้แชมป์และคิดว่า NEC Red Rocket กับ LP Bank นินบินเนี่ย จะไปได้มากที่สุด รอบไหน แล้วก็เรียงอันดับเรียงลำดับกลุ่ม B เลย ระหว่าง Imoco Dentil LP Bank นินบิน NEC Red Rocket ใครจะเป็น 2 อันดับแรกของกลุ่มเพื่อเข้าไปสู่ semi-final มาเล่าสู่กันฟังหน่อยค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพสาวไทยในการแข่งขันสโมสรโลกที่อยู่ในทีมที่เป็นตัวแทนของทวีปเอเชีย ไปร่วมเข้าการแข่งขัน 17 ถึง 22 ธันวาคมนี้นะคะ ในทีม LP Bank นินบิน มีเฟอริสลาสีทาเลอร์และ NEC Red Rocket มีเพียวชราพรคงยศกันด้วยค่ะทุกคน ห้ามพลาดพรุ่งนี้มาเจอกันค่ะ 17 ธันวาคม ลืมบอกค่ะทุกคนถ่ายทอดสดทาง Volleyball World นะคะ เว็บไซต์ Volleyball World หรือว่าแอปพลิเคชัน VBTV ค่ะ